ของอาจารย์โตโต้สโนแย้มนะครับซึ่งมอบบทเพลงนี้ให้ลุงช่างนะครับ
ขอบคุณนะคะแอดมินทานตะวัน คุณภาษาอังกฤษนะคะมากดให้แล้วค่ะขอบคุณนะคะ
เมื่อ สองปีที่แล้วเนาะก็ยังไม่ได้เข้าห้องอัดนะครับนะเดี๋ยวก็จะหาเวลาไปเข้าห้องอัดอย่างที่บอกนะครับก็
ขอเชิญร่วมทำบุญร่วม
ขอบคุณคุณหมอแนนซี่ไทยนะครับเจ้าของบทเพลงนะครับ
ชำระ
ผู้ที่มีความปรารถนาดีนะครับ
หนี้ สงฆ์
ให้ทางอาจารย์โตโต้สโนแย้มนะครับ
วัด โคกสมอ
ได้แต่งบทเพลงนี้ให้นะครับ แล้วก็มอบให้ลุงช่างมานะครับ
จังหวัดพิษณุโลก ธกส
ก็ต้นฉบับเป็นของอาจารย์โตโต้สโนแย้มนะครับ
เลข
ต่อไปก็คงจะได้ฟังเสียงของลุงช่างนะครับอีกไม่นานนะครับ
บช หนึ่งศูนย์เก้าเก้าแปดสอง ห้าหกสองสี่สามสี่ ชื่อบชื่อบสวัดโคกสมอ
อนุโมทนาสาธุทุกท่านนะครับ
ขออนุโมทนาบุญ
คุณแดชน้ำมนต์แล้วจ้าขอบคุณครับ
กันทุกท่านด้วยเถอะด้วยนะคะสาธุ
พี่สนธยาขอบพระคุณมากนะครับ
สาธุ
คุณประณีตสวัสดีเลยครับอนุโมทนา
ขอบคุณเจ้าหลายเมียฮักของอายอยู่ที่อยู่เคียงข้าง บนความอ้างว้างมีแต่นเคียงข้างสุขใจอีหล
คุณคุณฝนอนุโมทนาสาธุครับ
ี รวมทุกข์รวมสุขบนความทุกข์ยากมาหลายสิบปี อยู่น้ำกันเด้อฮักเจ้าอีหลีแต่นแม่มนโอมเมียฮักของอาย
ฝากกดไลค์ด้วยนะ
เรื่องราวท่าทมหอมเข้ามาบ่ทันตั้งตัวโดนกล่าวหาว่าเป็นคนซัว
คุณนภาคุณวุฒิวดีนะครับ คุณแม่สมรสวัสดีนะครับคุณพี่สมรสวัสดีครับ
สังคมประนาม ย่ำยีหัวใจ ขอบคุณหลายเด้อ
ขอบคุณพี่สมรมากนะครับ
ขอบใจหลายเด้อ
คุณพยาวสวัสดีครับ
ที่อยู่ข้าง กาย เมียหักเมียแพงของอายที่อยู่ข้างกายอายชัยพล
คุณน้องดิกนะครับสวัสดีครับ
ดีใจที่เฮ็ดให้มีรอยยิ้ม ภูมิใจที่บ่ทิมกัน สองเฮาฮักแพงแบ่งปัน สร้างฝันด้วยกันเด้อนางหญิงแกร่งแห่งภูเหล็กไฟ หากเจ้าบ่เคยจืดจางสมพรลาโพ คนงามคนเดียวในใจอายพล
อ๋อคุณคนใจบ้านแอปลาวันจะสะดวกไหมฝากทำบุญกับวัด
ขอบคุณเอฟซีลุงพลป้าแตน
อะไรคะอะไรบอกบอกก่อนในไลฟ์สดค่ะ
คุณมยุราสวัสดีนะครับ
ทั่วแดนถิ่นไทย ปูปาริจิตคุ้มครองจิตใจ
คุณมาลีสวัสดีครับ
ให้เกิดผลบุญ
คุณอารีนะครับ
หนุนในความฮัก อายชัยพลตั้งปณิธานสิมันในรัก องค์สารพระพรหมปกปักรักษาศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก รักแต่คนเดียวที่รักรักครอบครัวเฮารักกัน ตลอดไป
คุณสุรารัตน์สวัสดีค่ะ คุณคนการบ้าน
ก็ต้องกราบ
ได้เลยนะคะ
ขอบพระคุณนะครับ คุณหมอแนนซี่ไทยนะครับ ที่มอบบทเพลงเพราะๆนะครับ จากการประพันธ์เพลงของอาจารย์โตโต้สโนแย้มนะครับ
รอบสุดท้ายเรานะครับ เราถึงจะเช็คยอดของวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
คุณอาจารย์โตโต้สโนแย้มด้วยนะครับ
ยอดเช็ควันนี้กันนะครับ ว่ายอดออกวันนี้ออกมาเท่าไหร่นะครับ
เรื่องราวท่าโทมโหมเข้ามาบ่ทันตั้งตัว
อ๋อ
โดนกล่าวหา
เดี๋ยวโนนเหนือไปปักหมุด
ว่าเป็นคน
ไอ ดีไลน์ให้หน่อย
ซัว สังคมประนาม
แอดประภารัตน์ช่วยใส่ ไอ ดี ไลน์ให้หน่อยครับ
ย่ำยีหัวใจ
พิมพ์ ไอ ดี ไลน์ไป
ขอบคุณหลายเด้อขอบใจหลายเด้อที่อยู่ข้าง
ไอ ดีไลน์ จะใส่ ไอดี ไลน์ให้นะครับ
กาย เมียหักเมียแพงของอายที่ข้างกาย
พี่แอดประภารัตน์ปักหมุดหรือว่าเป็น
อาย ชัยพล
ไอ ดีไลน์เช่นกันนะครับ ขอบพระคุณมากครับ
ภูมิใจที่เฮ็ดให้มีรอยยิ้ม ดีใจที่บ่ทิมกัน สองเฮาฮักแพงแบ่งปัน สร้างฝันด้วยกันเด้อนางหญิงแกร่งแห่งภูเหล็กไฟ หากเจ้าบ่เคยจืดจาง สมพรลาโพ คนงาม คนเดียวในใจอายพล เฮ็ดให้มีรอยยิ้ม ภูมิใจที่บ่ทิมกัน สองเฮาฮักแพงแบ่งปัน
ที่เครื่องปรุง
สร้างฝันด้วยกันเด้อนางหญิงแกร่งแห่งภูเหล็กไฟ
สอง
หากเจ้าบ่เคยจืดจาง สมพรลาโพ คนงาม คนเดียวในใจอายพล
พันหนึ่งก็เลย